สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้กะวันที่ 21 เนาะครับเนาะ วันที่ 21 กับเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงครับ 4 โมงกว่า มื้อนี้กะสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่ อบต.ศรีสำราญครับ วังหิน ศรีสะเกษครับ มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ไปบันทึกเสียงเนาะครับเนาะ ไปใส่เสียงเพลง นึ่งข้าวให้พ่อแน่ เป็นเพลงคู่ครับ ร้องคู่กันกับพ่อโจเนาะครับ ก็ไปบันทึกเสียงอยู่ห้องอัด ถ้าผมจำบ่ผิดน่าสิเป็นห้องอัดของอาจารย์ยุ้ยครับ ได้ยินแว่วๆ ครับ ตูหลูเพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นก็ออกมาแล้วครับ ออกมาโชว์ตัวแล้ว ตูหลู มาโชว์ตัวแล้วครับ ค่ำๆ มันก็สิลงมาครับ น้องตูหลู ทีมงานรถตู้เพิ่นก็ไปซื้อของเนาะครับเนาะ อยู่ในตัวเมืองศรีสะเกษครับ แดดกำลังสิตกนะครับเนาะ กำลังสิเริ่มแดดอ่อนๆ แหน่ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิปล่อยน้องทองพูนกับน้องทองทานเนาะครับ ให้เพิ่นลงมาเล่น ได้ใบตองกล้วยมาฝากครับมื้อนี้ ตูหลู นี่ครับ ผักที่มัดไว้ให้เนาะครับ สี่มัด เกลี้ยงครับ หมดเกลี้ยง หัวอาหารกะหมดครับ ตอนนี้เริ่มหยอกกันครับ น้องทองพูนเริ่มสิชนหัวแล้วครับตอนนี้ จะแกล้งหนูไม่ได้นะ หนูโตแล้ว หนูสู้กลับนะ ทองพูนบอก ทองพูนบอกกับทองธารว่า หนูสู้กลับนะ จะแกล้งหนูไม่ได้นะ เกาคางก่อน นี่ครับ ความคุ้นชินกับมือครับ ถืกสัมผัสเข้าเกาคางแน่กะสินิ่งครับน้อง เนี่ย ต้นกล้วยเพิ่นคือสิกินบ่ได้ครับ ต้องหั่นเนาะครับเนาะ เนี่ย เห็นเพิ่นพยายามกินครับ น่าจะหั่นแบบหั่นแว่นครับ แล้วก็ใส่กะละมังให้เพิ่นต่างหากเนาะครับเนาะ เห็นมีเอฟซีบางท่านแนะนำมาครับว่า หั่นต้นกล้วย แล้วก็ผสมกับฮำครับ ผสมฮำให้เพิ่นกินมันสิอ้วนๆ เนาะครับเนาะ ใส่ฮำแหน่ ใส่หัวอาหารผสมลงไปแหน่ เดี๋ยวใบตองกล้วยก็สิมัดให้เพิ่นข้างๆ คอกครับ ส่วนต้นกล้วยก็สิหั่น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 ครับ เดี๋ยวสิหากะละมังใส่ไว้ให้เพิ่นครับ หัวอาหารก่อนจักนิดจักหน่อย ก่อนออกไปบันเทิง กินส่ำนี้พอ ครับ งัวตัวนี้ก็เป็นงัวที่โดนแล้วเนาะครับ อยู่มาโดนแล้ว เป็นตัวแรกๆ ของคอกครับ เป็นงัวเฒ่าครับ ก็เลยผอมแน่ เดี๋ยวจัดการอาหารเพิ่นก่อนครับ จัดการคอกเพิ่นก่อนจักหน่อย เรียบร้อยครับ ครับ กะแก้ไขหม่องกินน้ำเพิ่นใหม่เนาะครับเนาะ ก็เป็นการผ่าให้เพิ่นสามารถเอาคอออกมากินน้ำได้สะดวกขึ้นครับ บ่ต้องมุดต่ำเนาะครับ หม่องให้อาหาร กับหม่องกินน้ำครับ แก้ไขแล้ว ก็เบิ่งเพิ่นออกมากินอยู่ครับ เมื่อกี้ก็ง่ายขึ้นเนาะครับเนาะ สะดวกสบายสำหรับเพิ่นขึ้นกะ เดี๋ยวสิปล่อยเพิ่นครับ ปล่อยออกมาเล่น เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงแลงครับ แดดอ่อนแล้วครับ ได้เวลาออกมากระโดดโลดเต้น รีแลกซ์ร่างกาย สำหรับสองทองครับ น้องทองพูนกับน้องทองทานครับ ผักที่เอาให้หมดครับ เกลี้ยงเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะครับเนาะ ขอบคุณ FC ที่สนับสนุนโดยการเบิ่งโฆษณาให้ครับ โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่ มากดติดตามใหม่ แล้วก็ฝาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งที่อยากเห็นความเคลื่อนไหวของน้องทองพูน น้องทองทาน แล้วก็ความเคลื่อนไหวของทางบ้านเนาะครับเนาะ ก็มากดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ สิได้ถ่ายทอดความเคลื่อนไหวเนาะครับ ของน้องทองพูน น้องตูหลู น้องโดครับ และก็การสร้างบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ให้ FC ได้เห็นกันเป็นระยะระยะ เป็นช่วงเป็นช่วงทุกมื้อครับ เช้าแลงเช้าแลงเนาะครับเนาะ ความเป็นอยู่ ชีวิตความเป็นอยู่ บรรยากาศทางบ้านเป็นจั่งใดก็สิได้เห็น เวลาได้คิดฮอดน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าคิดฮอดบรรยากาศทางบ้านก็สิได้เห็นผ่านช่องนี้ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ฝากให้เด้อครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลายก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ กดบักกระดิ่งครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะครับเนาะ เวลาลงคลิปใหม่ๆก็สิได้เห็นกันครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวสิให้น้องลงมารีแลกซ์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ